สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาอยู่ร้านส้มตำรสแซ่บค่ะ แต่ว่าเราจะซื้อตำกล้วยค่ะ มาดูกันเลย
ตำกล้วยใส่มดแดงใส่พริกป้าใส่พริกหยัง
จ้ะ ใส่พริกแห้งจ้า
ค่ะเอาใส่พริกแห้งก็ได้
นี่แล้วมดแดง
อืม
เนี่ย
มดแดงสดๆเลยบ่หรือว่าดอง
จ้าดองน้ำสดน้ำจ้านี่จ้า
อืมค่ะ
นี่มดแดง
จัดเลย <chuckles>
<laughs>
ใส่ตะไคร้นำติ
จ้า
อันนี้เห็นมีตะไคร้
ตะไคร่น้ำจ้า มันแล้วแต่มื้อหาของได้นะจ้า
อืม
บางมื้อก็หาของได้หลาย บางมื้อก็ได้หาของได้น้อย
ค่ะ
จ้าขึ้นอยู่กับลูกค้าเพิ่นมาถามจั่งซี้ล่ะจ้า
ตำกล้วยส้มตำครกเท่าใดค่ะ
ส้มตำครกละ40 บาทจ้า
อ๋อ40 บาท
ตำซั่วค่อย50จ้า
ตำกล้วยตำกล้วยครกละ50 บาท มีตำข่าตำตะไคร้นำตั่วเนาะ
จ้า
อั่นป้าขายไปเรื่อยๆแม่นบ่
อันมาจอดขายตรงนี้จ้า
อ๋อจอดประจำอยู่ติ
จ้า จอดประจำ
อื ม
นอกจากมื้อใดฝนตกกับมีอุปสรรคทางบ้าน
<chuckles> มดแดง อันนี้ปูดองก็ใส่แม่นบ่
จ้าปูดอง
ใส่ปูดองด้วย อ๋อคันใส่บักใส่มดแดงแล้วก็บ่ต้องใส่บักขามเปียกติ
จ้า ใส่มดแดงแล้วบ่ได้ใส่ขามเปียก
อืม แต่เมื่อก่อนหนูบ่เห็นซั้นเดะค่ะนึกว่ามันป้าไปเร่จอดนี่ประจำติ
<laughs> จ้าจอดประจำจ้า เพิ่งมาขายได้ เดือนสองเดือนนี่แหละจ้า
อ๋อป้าอยู่บ้านไหน
อยู่หนองขามนาดีจ้า
อ๋อหนองขามนาดี แก้งสนามนาง
จ้าแก้งสนามนาง ว่าสิบ่ได้ออกแล้วมื้อนี้
โอ้ใส่บักนาวนำติ
จ้ามัน ถ้าเราบ่ใส่ส้มมันจะดำนะจ้า
อืมเปรี้ยวคนละอย่างอะเนาะ
จ้า
ร้านส้มตำ
ปกติสิใส่บักยมน่ะจ้า
อ๋อใส่บักยม โอ้
จ้า ปกติสิใส่บักยม
ใส่มะเขือใส่มะเขือด้วย กล้วยนี่ใส่กล้วยที่มีเม็ดติว่าหรือว่ากล้วยน้ำว้า
อันกล้วยน้ำว้าเราจ้าเพราะว่ามันกล้วยไอ้เม็ดมันบ่มีจ้า
อ๋อน้ำว้าธรรมดา อากล้วยเม็ดก็ตามภูเขาแหล้วเนาะ
<laughs>
อืม
ต้องไปหาทางเมืองเลยทางนั้น
ชัยภูมิพู้นแหล้ว
นี่จ้ะ
ใส่ตะไคร้ด้วย
ใส่ตะไคร้ด้วยมันค่อยหอม
ตำกล้วย ตำกล้วย50 บาท ส้มตำ ตำซั่วก็50เนาะ
จ้าตำซั่ว50
อืม
อ่า ใส่ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้ากับปลาร้าขวด
อ๋อปลาร้าอันขวดปลาร้าต้มสุกแล้วเนาะ
ซื้อขวด จ้า นี่จ้า
มันก็มีหลายยี่ห้อเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
จ้า
อืม ใส่ปลาร้า
อืม อืม ชูรส
ใส่ผงนัว
<laughs> น้ำตาล
<laughs> ค่ะ
มดแดงทีนี้
นี่ใส่มดแดงแล้วนางเอกมาแล้ว
นางเอกมันแหละ <laughs>
<chuckles>
ใส่หลายมันก็จะเปรี้ยวเพราะว่ามันดอง
อืม แต่ว่ามันกล้วยมันฝาดเนาะคันใส่มดแดง
จ้า
บ่ได้ตำลูกยอติ
อันแมงจีนูนกินหมดก่อนแล้วจ้ะ
อ๋อลูกยอ
<laughs> จ้า
อ้ามันกินฮอดอันลูกมันพู้นน่ะ
จ้า
อืม
ต้นอยู่บ้านบ่ยังเลย
<chuckles>
อาซิมเบิ่งให้หนูแหน่จ้า
อาชิมชิมชิม
<laughs>
อืม
เป็นได
แซ่บ เปรี้ยวอีกหน่อยหนึ่งหนูว่าใส่มดแดงอีก
ค่ะ ใส่มดแดงเนาะ
จ้ะ แดงอีกบ่ได้ใส่ปูดองแม่นบ่
ใส่บ่ใส่ก็มีได้
ใส่ใส่ ใส่
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเด้
<chuckles>
สั่งอันใดก็
หนูเห็นนั่นหนูเคยไป กินอยู่ภูเก็ตเนาะเห็นแม่ค้าหาบเร่นะเพิ่นจะตำใส่มะเขือคืน
อืม จ้า จ้า จ้ามะเขือ
ใส่บักขามเปียก
จ้า
ตำกล้วยนี่แหละ
มะขามเปียกเราก็ใส่ได้เต็ม
ขามเปียกแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่มดแดงนะเพิ่นน่าจะหามดแดงบ่ได้แหละหนูว่า
จ้า อุ๊ยมันบ่มีมดแดงน่ะ
เออแต่ว่าตำแซ่บแซ่บ
อืม
<chuckles> ใส่มะเขือคืนเด้
มะเขือคืนมันมีสีจ้ะจ้ะ
จ้ามะเขือคืน
เนี่ยจ้ะ
หั่นลงเทิงเม็ดเทิงหยังเลย ชิม
ขาดจางขาดเค็ม
อืมได้แล้วค่ะ
ได้แล้วมันบ่จ้า
โอเคเลย คุณป้าตำกล้วยค่ะที่เมืองบัวใหญ่นะคะ
<laughs>
อืม
ลงเพจบ่จ้ะ
จ้ะจ้ะค่ะ
ลงเพจบัวใหญ่
เดี๋ยวถ่ายส่งให้เพิ่นเบิ่ง
จ้าจ้า
ค่ะ นี่โอ้น่ากินมากเลยค่ะ โอเค
แต่สีบ่ใส่ บ่ได้ใส่เผ็ดปานใดจ้ะ
เออบ่เผ็ดปานใด
จ้า
นี่คุณป้า
<laughs>
<chuckles> ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะป้า
จ้า
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะตำกล้วย ตำเมี่ยงกล้วยค่ะ อาหารคนอีสาน กินกับยอดบักยมค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่รับชมคลิป ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ